หมอต่อเปิดใจกลางวงสื่อ ยันทองแท้ยังเป็นทองแท้ไม่กลัวถูกเข้าใจผิด ปมดราม่าธุรกิจความงาม Dermatige Aesthetics กับเมพรีมายา พร้อมใช้กฎหมายพิสูจน์ความจริง หมอต่อและยาย่าเขมณัฏฐ์ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ หลังจากตกเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับกรณีข้อพิพาททางธุรกิจของแบรนด์ความงาม Dermatige Aesthetics ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง หลังจากมีการอ้างว่าเมพรีมายาถูกอดีตหุ้นส่วนฮุบกิจการไป รวมถึงมีการปล่อยข้อมูลและแชทส่วนตัวออกมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคม โดยในวันนี้หมอต่อและยาย่าพร้อมทีมทนายความ ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน เพื่ออธิบายข้อเท็จจริงทั้งหมดและยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง หมอต่อกล่าวในช่วงเริ่มต้นของการแถลงข่าวว่า ต้องขอโทษที่ไม่สามารถเข้าร่วมรายการในครั้งก่อนหน้าได้ เนื่องจากติดภารกิจทางการแพทย์ แต่เมื่อเห็นว่าข่าวลือและความเข้าใจผิด เริ่มขยายวงกว้าง จึงตัดสินใจออกมาแถลงเพื่อให้ทุกอย่างกระจ่าง พร้อมยืนยันว่าตนไม่มีเจตนาทำร้ายใคร และอยากให้เรื่องทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่อยากให้สังคมเป็นผู้ตัดสินแทน หมอต่อระบุว่าพอเรื่องมันเกิดขึ้น เราไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลย หลังจากนี้เราจะใช้กระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าสังคมหรือใครจะตัดสินยังไง สุดท้ายแล้วผู้ที่ตัดสินได้ว่าผิดหรือถูกคือกระบวนการยุติธรรมเท่านั้น คำพูดนี้สะท้อนความตั้งใจของเขาที่ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ไม่ใช่การตัดสินกันผ่านกระแสสังคม หรือความคิดเห็นในโซเชียลมีเดีย ในส่วนของประเด็นแชทหลุดที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ซึ่งมีการอ้างว่าเมพรีมายาเคยมีส่วนร่วมในการเลือกโลโก้แบรนด์ หมอต่ออธิบายว่า การส่งแชทนั้นเป็นเพียงการพูดคุยกันในฐานะเพื่อนสนิท ไม่มีความเกี่ยวข้องทางธุรกิจโดยตรง เขาเปรียบเทียบว่า เหมือนกับเวลาที่คนทำแบรนด์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และส่งให้เพื่อนช่วยเลือกโลโก้หรือแพคเกจจิ้ง ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติ ไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานยืนยันความเป็นหุ้นส่วนได้ หมอต่อยังกล่าวอีกว่า เมพรีมายาทราบดีอยู่แล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท Dermatige อีกต่อไป เพราะเป็นผู้ขายหุ้นออกไปเองตั้งแต่ช่วงที่บริษัทอยู่ในภาวะขาดทุน โดยเขายืนยันว่าการซื้อขายหุ้นเกิดขึ้นจริงตามเอกสารที่ลงนามอย่างถูกต้อง เขาทราบอยู่แล้วครับ เพราะเขาเป็นคนขายหุ้นออกไปเอง หมอต่อกล่าวพร้อมเสริมว่า หากจะมีการพิสูจน์เรื่องนี้จริงๆ ก็สามารถนำหลักฐานทั้งหมดไปต่อสู้กันในชั้นศาลได้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงความรู้สึกและแนวทางที่อยากให้เรื่องนี้จบลง หมอต่อกล่าวอย่างหนักแน่นว่า อยากให้ทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายเท่านั้น ถึงแม้จะใช้เวลานาน แต่เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมจะให้คำตอบที่ชัดเจนและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เขายังยืนยันว่า ไม่ว่าจะถูกสังคมโจมตีอย่างไร เขาจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่จะใช้ข้อเท็จจริงและหลักฐานเป็นตัวพิสูจน์ ในส่วนของแชทที่ถูกนำมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ หมอต่อปฏิเสธที่จะยืนยันว่าเป็นของจริงหรือไม่ โดยให้เหตุผลว่า ไม่สามารถยืนยันได้ว่าแชทนั้นเป็นของตนเองจริงหรือไม่ หรือมีการตัดต่อบางส่วนออกไปหรือไม่ เพราะตนได้เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือแล้ว ทำให้ข้อมูลบางอย่างสูญหายไป เขาย้ำว่าหากอีกฝ่ายมั่นใจในหลักฐาน ก็สามารถนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความจริงได้เช่นเดียวกัน ด้านยาย่าเขมณัฏฐ์ได้เปิดใจในงานแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยน้ำเสียงสั่น เผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เธอรู้สึกกดดันและเครียดอย่างมาก เพราะถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายในสายตาสังคม ทั้งที่ความจริงแล้วยังไม่ได้ทำอะไรผิด ยาย่ากล่าวว่า คนเป็นเพื่อนกันในตอนนั้น เราร่วมมือกันสร้างธุรกิจอยากให้มันเติบโต เราไม่เคยคิดว่าจะต้องมานั่งเถียงกันแบบนี้ เรารู้สึกเหมือนถูกขวางกลางสังคม เป็นเหยื่อที่ถูกคนเข้าใจผิด ยาย่าอธิบายเพิ่มเติมว่า ธุรกิจ Dermatige เริ่มต้นจากความตั้งใจดีของทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความคิดเห็นและวิธีการทำงานของแต่ละฝ่ายเริ่มไม่ตรงกัน ทำให้เกิดการขัดแย้งภายใน เธอกล่าวว่า ตอนดีมันก็ดีมาก แต่พอแย่มันก็แย่จริงๆ เราทำทุกอย่างตามกระบวนการของกฎหมาย ไม่เคยมีเจตนาทำร้ายใคร หมอต่อได้เสริมในช่วงนี้ว่า ความเข้าใจผิดส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะคนมองเห็นเฉพาะผลกำไรของธุรกิจในภายหลัง แต่ไม่เห็นช่วงเวลาที่บริษัทอยู่ในภาวะขาดทุน เขากล่าวว่าในวันที่บริษัทขาดทุน เขามีการทำหนังสือขายหุ้นจริง การซื้อขายหุ้นเกิดขึ้นจริง แต่พอวันนี้มันมีการบิดเบือนข้อเท็จจริง เราก็ต้องพิสูจน์กันในศาลว่าใครถูกใครผิด สำหรับประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าทำไมหมอต่อไม่ให้เมพรีมายากลับเข้ามาถือหุ้นด้วย หมอต่อชี้แจงว่า ตอนที่ไม่ติดต่อกลับมาเพื่อขอซื้อหุ้น เขาได้ให้โอกาสโดยขายในราคาทุน และผู้ที่มาซื้อคือน้องสาวของเมย์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีธุรกิจร่วมกับยาย่าอยู่แล้ว เขากล่าวว่า เราขายให้เขาเท่ากับราคาทุน เพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนตอนนั้น นอกจากนี้ทนายของหมอต่อและยาย่าได้กล่าวเพิ่มเติมว่า บริษัทดำเนินการทุกอย่างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และในกรณีที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับใบอนุญาตของคลินิกนั้น แท้จริงแล้วบริษัทเป็นผู้เสียหาย เพราะมีบุคคลภายนอกที่รับจ้างจัดการเอกสารแต่ดำเนินการไม่ถูกต้อง ทนายชี้แจงว่า คลินิกทุกสาขาของ Dermatige มีใบอนุญาตถูกต้อง แต่มีสาขาหนึ่งที่เกิดปัญหา เพราะบุคคลที่รับจ้างไปดำเนินการทำผิดพลาด ซึ่งบริษัทก็ได้แจ้งความและกำลังดำเนินคดีกับบุคคลนั้นแล้ว หมอต่อกล่าวเสริมว่า หลังจากทราบเรื่องก็ได้เข้าไปชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ทันที และยืนยันว่าตนและทีมงานไม่เคยมีเจตนาเปิดคลินิกโดยไม่มีใบอนุญาต พร้อมย้ำว่าเราเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันครับ เราเชื่อใจคนที่รับผิดชอบทำเอกสาร ซึ่งต่อมาทราบว่าเขาทำไม่ถูกต้อง เราก็เลยรีบดำเนินคดี ตลอดการแถลงข่าว หมอต่อและยาย่าเน้นย้ำว่าพวกเขายังคงเคารพในความสัมพันธ์เดิมกับเมพรีมายา และไม่อยากให้เรื่องนี้บานปลายเกินความจำเป็น โดยหมอต่อระบุว่า เราอยากจบด้วยดีและด้วยสันติ ถ้าไกล่เกลี่ยได้เราก็พร้อมถอนฟ้อง เพราะสุดท้ายเราเคยเป็นเพื่อนกัน อย่างไรก็ตามหมอต่อก็ยอมรับว่า ปัจจุบันได้ดำเนินการทางกฎหมายไปบางส่วนแล้ว เพื่อปกป้องชื่อเสียงและสิทธิ์ของตนเอง เพราะมีข้อมูลบางอย่างที่ถูกเผยแพร่ออกไปจนสร้างความเสียหาย ทั้งในด้านภาพลักษณ์ส่วนตัวและธุรกิจ ในช่วงท้ายของการแถลงข่าว หมอต่อถูกถามถึงวลีทองแท้ยังเป็นทองแท้ ที่เจ้าตัวโพสต์ลงบนโซเชียลจนกลายเป็นไวรัล หมอต่อหัวเราะเล็กน้อยก่อนตอบว่า จริงๆเห็นประโยคนี้ผ่านตาเลยเอามาใช้ เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศมันตึงเกินไป ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเรายังยืนหยัดได้ ถึงตอนนี้จะโดนถล่มเยอะ แต่เราก็ยังมั่นใจในความจริงและหลักฐานของเรา เขายืนยันอีกครั้งว่า พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มที่ และจะยอมรับผลการตัดสินของศาลไม่ว่าจะออกมาอย่างไร พร้อมฝากถึงประชาชนว่า อย่าเพิ่งด่วนตัดสินจากสิ่งที่เห็นในโซเชียล เพราะบางครั้งข้อเท็จจริงอาจไม่ตรงกับสิ่งที่ปรากฏ ในขณะที่ยาย่ากล่าวทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงสงบว่า เราไม่ต้องการให้ใครมาเจ็บปวดจากเรื่องนี้อีก อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยความยุติธรรม เราทำธุรกิจด้วยความตั้งใจจริง ไม่ได้คิดจะทำร้ายใครเลย คำแถลงของหมอต่อและยาย่าครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่ง ของการออกมาเคลียร์ใจอย่างเป็นทางการ หลังจากถูกโจมตีอย่างหนักในโลกออนไลน์ ซึ่งทั้งคู่ยังคงยืนยันว่า พร้อมต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความจริงในชั้นศาล และเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วทองแท้ก็ยังเป็นทองแท้เสมอ แม้จะถูกมองอย่างไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้